คุณผู้ชมครับและนี่คือรายการเอามันออกไปนะครับทาง Facebook นะครับคุณผู้ชมพิมพ์คำว่าเอามันออกไปก็เจอกับพวกเรานะครับมีหลาย อี พี แล้วครับคุณผู้ชมเราดำเนินมาเรื่อยๆเหตุผลในการสำหรับคุณผู้ชมยังไม่เคยทราบดู อี พี นี้ อี พี แรกเหตุผลในการทำรายการก็คือว่าช่วงวิกฤตโควิดนะครับเราอยู่ที่บ้านไม่รู้ทำอะไรไขมันก็พอกไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็รับประทานอาหารกันแบบเครียดอะ เราก็ต้องกินกันเยอะหน่อยครับคุณผู้ชมก็เลยชื่อรายการคือเอาไขมันออกไปก็จะมีประกอบด้วยน้องเชอรี่ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพีครับแล้วก็น้องเกตครับเราทั้งหมดสี่คนเนี่ยก็รู้จักกันมาก่อนรู้จักกัน
สวัสดีครับ
สนิทเลยล่ะเล่นกีฬารักบี้แล้วเราก็ มารวมตัวกันกับทางDURIANแล้วก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะทำอะไรดีๆที่ใช้ความสามารถของเราแบ่งปันเผยแพร่ไป ถือว่าเป็นการออกกำลังกายหรือว่าเป็นรายการออกกำลังกายที่ผ่อนคลายผมว่าติดอันดับประเทศนะ ดูสบายๆแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทำตามว่าได้ประโยชน์แน่นอนหลายๆครั้งครับคุณผู้ชมเวลาทำออกมาเรื่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเออทำแล้วมันก็ได้ผลดีบางคนก็แชร์มาโอ้ยชอบจังเลยท่านี้ท่านั้นแต่หลายๆครั้งลืมครับคุณผู้ชมออกกำลังกายมากๆเราต้องการผลลัพธ์เวลาเรารีดผลลัพธ์เนี่ยทำอะไรก็ตามที่เราอยากมีผลลัพธ์เราอยากมุ่งหวังผลสำเร็จสูงเกิดความเครียด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลดทอนความเครียดการผ่านการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับยังไงครับเชอรี่
วันนี้ค่ะท่าทั้งหมดจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เกือบจะทุกส่วนเลย เดี๋ยวเราสามารถทำไปพร้อมกันได้เลย
ได้เลยอ่ะเริ่มได้เลยครับวันนี้สบายๆนะครับสิบห้านาทีอยู่กับเราในการ
ค่ะ ใช่
ลดทอนความเครียดในการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออ่ะไปเลยครับ
ท่าแรกนะคะ เราจะนอนหงาย นอนหงายไปเลย แล้วก็ดึงเข่าเข้ามาหาอกค่ะ
โอ้นี่เป็นยืดหลังเลยเนาะ
ใช่ เราจะยืดหลังก่อนท่าแรก
เราเล่นไปเลยดีกว่าไหม ดีไหมครับ
ทำได้เลยครับผู้ชมทำได้เลยครับ
ใช่ นอนหงายดึงเข่าหาอกแล้วก็
ผู้ชมทำตามนะครับ อ่า
เบี่ยงตัวไปซ้ายขวา ขยับตัวไป อ่ะ กิ้งตัวเรียกว่ากิ้งตัวไปซ้ายขวา เป็นการเหมือนนวดให้ร่างกายเรานวดเอง อ่ะ พี่บ๊วยดึงเข่าหาอกอีก แล้วก็เบี่ยงตัวไปซ้ายขวา ใช่ แบบนั้นแหละ อย่างนี้ค่ะ อ่าฮะ จะรู้สึกว่าหลังล่างถูกยืด แล้วก็ได้นวด ไปพร้อมๆกัน
ดีมาก
อ่า ซ้ายขวา ซ้ายขวา
นี่ใช้ ใช้การนวดตัวเองนะคุณผู้ชม
ใช่ สามารถ ทำได้แม้ไม่มีอุปกรณ์ค่ะ ขอสักคนละสิบทีช้าๆอ่า
ขอสักชั่วโมงเลยได้ไหมสบายมากเลย เพราะเวลาเราเดินนะครับการเดินการใช้ชีวิตประจำวันเราใช้
ใช่ ปึ๊บ
หลังเป็นแกนกลางเป็นเสาของชีวิตนะครับ แล้วหลักๆทำไมเราต้องนอนเพราะว่าเราต้องพักเสาของชีวิตครับ
ถูกต้อง
ทีเนี้ย ขณะที่การนอนพักผ่อนเนี่ยบางที มันเกิดอาการสะสมที่เราเกร็งค้างไว้การยืดนะครับ การยืดคือการ ผ่อนคลายผ่อนคลายส่วนที่มันหดแล้วก็เกร็งฉะนั้นเวลาคนที่ชอบวิ่ง คนที่เดินทั้งวันยืนทั้งวันเนี่ยกล้ามเนื้อหลังจะทำงานเยอะ หรือทำไมเราต้องเน้นกล้ามเนื้อแกนลำตัวเพราะว่า มันคือโครงสร้างของชีวิตครับ พอยืนทั้งวันอาชีพที่ต้องยืนทั้งวันเดินทั้งวันหรือว่าคนที่ชอบออกกำลังกายโดยการวิ่งเนี่ยหลังตึงแน่นอน
อืม
เพราะว่า เราวิ่งเราก็ต้องใช้แกนกลางของเราต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเพื่อให้เรา สามารถประคองตัวหรือทรงตัวอยู่ได้ ฉะนั้น หลายๆคนมีปัญหา และยิ่งมีปัญหามากขึ้นคือพอกล้ามเนื้อหลังตึงแล้ว ก็ไปยกของหนักในท่าผิดๆมันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายขาดพอดีครับคุณผู้ชมฉะนั้น การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบนี้มันทำให้เราสบาย สบายเราจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อเราจะไม่กั้นลมหายใจนะครับ ผ่อนคลาย
โอเค ทีนี้ค่อยๆกางมือออกนะคะ
โอ้ยกำลังสบายเลย
กางมือออกข้างลำตัว แล้วก็เข่าคู่ของเรา แตะสลับพื้นค่ะ ซ้ายขวา บิดขาเข่าคู่
โอ้
ท่านี้ก็จะเป็นหลังล่างเหมือนกัน แต่มุมเราจะเปิดมุมมากขึ้น ยืดมากขึ้น
โอ้ดี
หลังล่างแล้วก็ข้อต่อสะโพกนะคะ
ชูนิ้วเลย
ช้าๆ
นี่ความใฝ่ฝันผมเลยนะ คือ ได้นอน มองดูใบไม้ที่ปกคลุมอยู่เหนือศีรษะของเรา
อืม
อากาศกลางวันที่ไม่ร้อนแดดเพราะเงาไม้ร่มไม้ กับการผ่อนคลายโดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ หายใจเข้าลึกลึก หายใจก็ออกยาว Inhale exhale ถ้าใจเราสบายผ่อนคลาย
โอเค อือหือ
กล้ามเนื้อจะผ่อนคลาย แต่ถ้าเกิดกล้ามเนื้อเราตึง มันจะนำพาให้หัวใจหรือใจเราตึง เร่งกระชับ หรือใจไม่สบายไปด้วย เพราะฉะนั้นเราแก้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้วันนี้เราจะแก้ที่ปลายทางปลายเหตุก็คือกล้ามเนื้อนะครับ
โอเค ท่าต่อไปนะคะ นอนกางแขนเหมือนเดิม เหยียดขาออกไป แล้วก็แตะสลับทีละข้างค่ะ ขาขวาเตะขึ้นมาแขนซ้าย
โอ้นี่ยืดเลย เตะมาแขนซ้ายเลยครับโอ
ใช่ค่ะ พยายามให้ขาตึงไว้นะคะ
้ย
ท่านี้ก็จะไปยืดที่ก้นแล้วก็ต้นขาด้านหลังด้วย
การที่เราเหยียดขานะครับทำให้ระยาง เรายาวมากขึ้นระยางมากขึ้นเนี่ยการตึงมันจะยืดขึ้นมาด้านบนมากขึ้นนะครับ ทั่วไปมันคือหลักการออกกำลังกายหรือ ไบโอเมคานิก นะครับก็คือ คานดีดคานงัดอะไรที่มันคานสั้น
อืม
จะผ่อนแรงคานยาวจะเพิ่มแรงนะครับ
ถูก
เช่นเดียวกัน คานยาวที่เราเหยียดยืดมันจะเพิ่มแรงที่สะโพกพอเรากดลงไปที่อะไรใดๆก็ตามที่มันตึงอยู่โดยที่ไม่ได้ต้าน
อืม อืม
มันจะยืดกล้ามเนื้อได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
สังเกตว่า เชอรี่เนี่ยเขาไล่ step มาตั้งแต่งอเข่า เหยียดขา แล้วก็จนมาถึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชม การ ยืดไปถึงเปลี่ยนมุมไปถึงปลายแขนอ่ะสลับข้างครับ
ถูก เวลายืดนะคะ เราอาจจะถ้าสำหรับยืดเพื่อเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายก่อนออกกำลังกายค่ะ เป็นการยืดแบบ dynamic เราก็จะยืดสลับไปเลย หนึ่ง สอง เปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง เปลี่ยนข้าง แต่ว่าถ้ายืดเพื่อผ่อนคลายอย่างเงี้ย เราจะยืดค้างไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ วิ แล้วก็เปลี่ยนข้าง
การยืดยืดเหยียดค้างไว้เนี่ยเพื่อให้ ระบบไหลเวียนเลือดได้ทำงานได้เต็มที่หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว
ใช่ค่ะ
ให้นำพาออกซิเจน อาหารวิตามินเกลือแร่ไปหล่อเลี้ยง รวมถึงใดๆก็ตามที่กล้ามเนื้อมันตึงอยู่ยึดอยู่ด้วยกรดแลคติก หรือการตึงการตึงทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยถูกบีบครับ มันจะทำให้ตึงได้ มีของเสียค้างๆอยู่ก็ตึงครับคุณผู้ชม และการที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อค้างไว้เนี่ยนะครับ เราจะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว เขาเรียกว่าอาศัยความดันครับขณะที่เราหายใจเข้า มันก็มีแรงดันมีลมนะครับเราใช้แรงดันเหล่านี้ นำพาของเสียที่ค้างๆอยู่ตามกล้ามเนื้อ ลดความเครียดได้ครับคุณผู้ชม
โอเคต่อไปเราจะนอนคว่ำค่ะ
ลองทำดู อ่านอนคว่ำแล้วนะครับ
นอนคว่ำกางแขนออก
โอ้เบาอ่ะสบายอ่ะ สบายจริง
นอนคว่ำกางแขนออกข้างลำตัวนะคะ เป็นท่าสกอร์เปียนหรือแมงป่อง ไขว้ขาขึ้นมาแตะ
โอ้โห
สลับ
เหมือนไปนวดแบบโบราณเลยอ่ะ การที่เรานอนคว่ำนะครับมันเป็นการล็อกกล้ามเนื้อ โดยใช้ตัวเราเองล็อกโอ้โห โอ้ย
ท่านี้ ข้อต่อสะโพกต้นขาด้านหน้าจะถูกยืด
คุณหมอครับ
เยอะมาก
คุณหมออย่าเพิ่งโอ้คุณหมอบอกคุณหมอ ว่า อืม
ทุกคนสบายมาก <laughs> ค้างไว้ อ่า ต่อไป
โอ้
ขึ้นมาเป็นท่าคอบราค่ะ โยคะ ท่านี้ก็จะเป็นการยืด ด้านหน้า ยืดท้อง
กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เงยหน้าเพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าท้องได้ยืดมากขึ้น
โอเค ค่อยๆขึ้นมาเป็นท่า all four ค่ะ all four คือท่าโต๊ะยืนด้วยสี่ขา แล้วหายใจเข้า แอนหลัง หายใจออก โก่งหลัง คางชิดอก หรือว่าถ้าในโยคะ ท่านี้คือท่า cat and cow ทำตัวให้เหมือนแมว แล้วก็ แม่วัว ท่านี้จะยืด กระดูกสันหลังนะคะ แกนกลางลำตัว
ก็เรียกว่าตรงเนี้ยก็ มันจะเป็นกระดูกผีเสื้อของตรงสะโพกอ่ะ ที่เป็นโพรงถ้าผู้หญิงก็คือมดลูกนึกออกไหม นี่เป็นโพรงที่มัน มันเชื่อมกันนะคุณผู้ชมขณะที่เราคุ้มงุ้มตัวเงี้ยน้อยครั้งมากที่ในชีวิตเราจะทำนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเกร็งท่านี้ค้างไว้ แต่พอเราทำท่านี้จะรู้สึกหายใจเข้า หายใจออกลึกยาวมันรู้สึกว่า เลือดได้ไหลไปเลี้ยงหายใจได้ทั่วให้รู้สึกว่า มันไปเลี้ยงตรงนี้จริงๆโดยใช้อาศัยแรงดันจากลมหายใจเนี่ย
โอเค ทีนี้ค่อยๆนั่งบนส้นเท้าเป็นท่า Child Pose ค่ะ ท่าเด็ก กดตัวลงเยอะๆ กดก้นลงที่ส้นเท้าเยอะๆนะคะ
ผมว่าคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับสามารถแชร์ไปกับ คนที่เรารัก แชร์ด้วยความเป็นห่วงแชร์ด้วยความห่วงใย ว่า มันเป็นเหมือน กับข้อความที่บอกว่า อย่าเครียดนะ สบาย
ท่านี้สามารถเปลี่ยนมุมได้นะคะ เดินมือไปด้านซ้าย ด้านขวา จะยืดด้านข้างลำตัวมากขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้กลับมานั่งค่ะ นั่งกางขาออกเลย ขากว้าง
อ้าวคุณผู้ชมทำตามนี่นอนสบายเนาะ
ขากว้าง ค่อยๆ พยายามดันตัวมาข้างหน้าเยอะๆ เป็นจังหวะก็ได้ ค่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด จะรู้สึกตึงที่ต้นขา มาก ต้นขาด้านหลังนะคะ
ใช่ครับ ตึงด้านนี้เลย ตึงแข็งเป้งเลย
อ่า ทีนี้ค่อยๆจับข้อเท้าด้านขวาค่ะ แล้วเปิดตัวขึ้น อ่า เป็นการยืดลำตัวด้านข้างนะคะ โอเค เปลี่ยนมาข้างซ้าย
ทุกอย่างทำไม่รีบครับผู้ชม ผ่อนคลาย สมมุติถ้าเกิดผมงอแค่นี้นะครับ มันก็ตึงส่วนหนึ่งถ้าอยาก ลึกก็ไปอีกเหยียดแขน อย่างที่บอกเรื่องคาน เหยียดแขนไปมันจะลึกกันไม่ลึกมากยิ่งขึ้น อยากลึกมากที่เปิดตัวไปอีกอื้อหือ เฉียบ
โอเค ต่อไปคอบ่าค่ะ อ่ะ นั่งขัดสมาธิได้ เชิดอกขึ้น แล้วก็มือหนึ่งข้างแตะมาที่ขมับนะคะ มืออีกข้างหนึ่งไขว้ไปด้านหลังแล้ว ค่อยๆกด ศีรษะลง เป็นการยืด กล้ามเนื้อตรงคอบ่านะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ทำงานเยอะๆ หรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม นั่งนานๆ อยู่ท่าเดิมนานๆ โอเค เปลี่ยนข้างค่ะ
คิดเยอะๆก็ได้คนที่คิดเยอะพี่พี่คิดเยอะแล้วก็เล่นโทรศัพท์เยอะด้วย
ใช่ ใช่
อืมสบาย เราจะไม่หักโหมนะครับช้าๆ ทำให้ค่อยๆตึงค่อยๆผ่อน
อืม ใช่ ทีนี้อยากให้ทุกคนลองกดคางลงค่ะ ยืดท่าเดิมแต่ว่ากดคางลงเข้าหาลำตัวอีก
อืมลึกมากขึ้น
มันก็จะกระเถิบไปโดนด้านหลังมากขึ้น ต้นคอด้านหลัง โอเค อ่ะ ทีนี้ ต้นคอด้านหลังค่ะ สองมือ กดศีรษะลง คาง พยายามให้คางใกล้หน้าอกที่สุด โอเค ลองหมุนคอไปซ้ายขวาเบาๆนะคะ
การหมุนคอซ้ายขวานี่ทำให้เราเปลี่ยน การยืดเหยียดกล้ามเนื้อในแต่ละมุมนะครับ ทำช้าๆนะครับอันนี้สำคัญมากเลย
โอเค
ว้าว
อ่า
คุณผู้ชมครับโอ้เป็น EP ที่สบายมากเลย ลองทำดูครับ ถ้าไม่เข้าใจดูใหม่แล้วผมเชื่อว่า ดูครั้งแรกกับดูครั้งที่สองไม่เหมือนกันแน่นอนไม่เข้าใจดูไปอีกครับอยู่กับเราไปเรื่อยค่อยๆฟังค่อยๆทำตามแล้วคุณจะเข้าใจเองและนี่คือความปรารถนาดีที่เราตั้งใจให้นะครับการออกกำลังกายชีวิตที่ดีนั้นดีอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดออกกำลังกายมากเกินไปหรืออะไรที่มันตึงเกินไป ไม่มีทางสายกลางเนี่ยผมคิดว่าชีวิตทำให้มันเครียดถ้าเครียดนักเราก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างใน EP ในวันนี้และตอนท้ายครับเราจะผ่อนคลายด้วยคำคมเบาๆสบายๆ ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยหนักอะไรเลย กับน้องชายของผมครับน้องเกตเชิญครับ
อยากหุ่นเหมือนนาฬิกาทราย แต่ดันหุ่นเหมือนนาฬิกาปลุก
ทำไมอ่ะ คนในกาไซก็อ๋อเชฟงี้
แล้วนาฬิกาปลุก
แล้วในการปลูกคืออ้วน โอ้เอามันออกไปครับ